ข่าวที่ทุกคนตกใจมากก็คือ Cayenne ประกอบที่มาเลเซียแล้วถูกลงกว่า 2 ล้าน แล้วสงสัยไหมครับว่าก่อนหน้านี้มันประกอบที่ไหน แล้วทำไมมันถึงแพงกว่า 2 ล้าน มันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้ฟูจิพาไปดูดีกว่าครับ Cayenne นะครับที่ B Autohaus ที่ฟูจิยืนอยู่มองอยู่ตรงนี้นะครับนั่นคือ Cayenne ที่ไม่ได้ประกอบที่มาเลเซีย ซึ่งมันก็จะแพงกว่าอยู่แล้วนะครับ เป็นธรรมชาติเนื่องจากว่าหลาย ๆ อย่าง อย่างแรกเลยนะครับ เรามาดูกันก็คือ option Cayenne ที่ทาง B Autohaus มีหรือว่า Cayenne ที่ไม่ได้มาจากมาเลเซียนะครับ มันจะมี option ให้เลือกเยอะกว่า 122อะอย่างแรกเลยนะครับ เป็นลายล้อประมาณนี้นะครับ ลายล้อประมาณนี้ อย่างที่ 2 ก็คือ รถปัจจุบันที่จอดอยู่ที่ B Autohaus แล้วเนี่ย มันจะประกอบที่โรงงานของ Volkswagen เลยนะครับ นั่นก็คือที่สโลวาเกียนั่นเอง หมายความว่าโรงงานนี้เนี่ยมีประสบการณ์การประกอบรถนะครับ Cayenne กว่า 30 ปี Cayenne อาจจะไม่ใช่ 30 ปีเต็มนะครับ แต่ว่าโรงงานนี้มีประสบการณ์กว่า 30 ปี หมายความว่าผู้คนที่สโลวาเกียนะครับ มีประสบการณ์ในการจับ Porsche มาแล้วอย่างยาวนาน ซึ่งประสบการณ์สูงหมายความว่าเขาก็จะมีความเสถียรในเรื่องของการ QC ในเรื่องของการประกอบใช่ไหมครับ โรงงาน Cayenne เนี่ยผ่านการประกอบที่ detail เยอะมากๆนะครับ นั่นก็คือประกอบแชสซีตัวถังอลูมิเนียมนะครับ ประกอบ part ต่างๆนะครับแชสซีอลูมิเนียมอาจจะประกอบด้วยหุ่นยนต์นะครับ ส่วน part ต่างๆ ฝากระโปรงหน้าติดตั้งประตูอะไรเงี้ย ก็จะติดตั้งด้วยมือคน เพราะฉะนั้นความเชี่ยวชาญของ staff นะครับ หรือว่า craftsman ที่โรงงานเนี่ย ที่สโลวาเกียอาจจะมีประสบการณ์สูงกว่า เพราะฉะนั้นพวกร่องนะครับ พวก gap ต่างๆเนี่ยเขาจะมีการวัดนะครับ วัดผ่านการ QC ให้ร่องทุกจุดเนี่ยมี QC มีร่องที่เท่ากันทุกส่วนนะครับ 1 นิ้ว 1 เซนครึ่งเซนก็จะมีอุปกรณ์นะครับ ก็ต้องใช้คนที่มีประสบการณ์ในการประกอบและวัดผ่าน QC เพื่อให้มันออกมาเนียบสุดๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งที่มาเลเซียผมคิดว่าโรงงานที่มาเลเซียเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นโรงงานของ Porsche แล้วนะครับ ประกอบ Porsche แล้วเขาก็ต้องมีมาตรฐานนะครับ มีระบบนะครับการประกอบที่ดีมากอยู่แล้วแหละ แต่แค่มันก็จะต่างกันที่แค่คนที่มาประกอบให้เนี่ยก็อาจจะเป็น staff นะครับที่มีประสบการณ์น้อยกว่าที่สโลวาเกียนั่นเอง ซึ่งผมก็มองว่า Cayenne ปัจจุบันที่มาจากสโลวาเกียเนี่ยก็จะผ่านมือนะครับคนที่มีประสบการณ์มามากกว่านั่นเอง สีต่างๆของ Porsche นะครับจริงๆทั้งสองโรงงานน่าจะเหมือนกันก็คือที่โรงงานที่สโลวาเกียนะครับสีพวกนี้นะครับก็จะผ่านการพ่นโดยหุ่นยนต์นะครับกว่า 88 ตัวและใช้เวลาพ่นกว่า 18 ชั่วโมงอ่ะยาวนานถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคุณภาพสวยงามอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งมันถามต่อว่าแล้วไอเดียในการเลือกรถ จาก 2 โรงงานนี้คืออะไร อย่างแรกทุกคนที่อยากจะได้ Cayenne ก็คือว่าอยากอาจจะมีอารมณ์ mood ตอนนี้คืออยากซื้อ อยากได้รถเลยนะครับ ซึ่งถ้าอยากได้รถเลยหมายความว่ารถที่ B Auto House ที่ฟูจิยืนมองอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็คือเป็นรถที่รับได้เลย ไม่ต้องรอนานถึง 6 เดือนหรือ 1 ปีนะครับ เพื่อนๆผมบางคนก็สั่งรถตอนนี้ใช่ไหมครับ ก็ต้องรอคิว config นะครับ รอประกอบมาเลก็อาจจะมามิถุนายนปีหน้าหรืออะไรอย่างนี้ หรือบางคันที่เลือกรถที่เขาเลือกมาให้แล้ว เราก็อาจจะได้เร็วหน่อย แต่ว่าถ้าอยากรับเลยตอนนี้นะครับ อาจจะแพงกว่านิดหน่อย ก็เลือกรถที่ประกอบที่สโลวาเกียได้เลยก็จะเป็นพวกนี้ ซึ่งสวยงามมาก ๆ ที่ B Auto House นะครับ ราคาตั้งมาก็จะแพงกว่าที่เรารู้กันก็คือประมาณ 2-3 ล้านใช่ไหมครับ แต่ว่าบอกเลยว่ารถที่จอดอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย อย่างแรก B Auto House นะครับ ให้warranty ไปเลย 4 ปี นะครับ สบายใจไปเลย ส่วนเรื่องราคาเนี่ย อย่างแรกคือออปชันมันเยอะกว่าอยู่แล้ว ราคาก็สูงกว่า แต่ถ้ามาคุยกับผมนะครับ ที่ B Auto House ตอนนี้หรือใครก็ได้ที่นี่นะครับ ก็ลองคุยราคาดูอาจจะ แพงกว่าตัวมาเลเซียแค่ ไม่เท่าไหร่อาจจะรับได้ และทำให้รับรถที่ประกอบโดยมือช่างที่ ประสบการณ์สูงนะครับ โรงงานที่ผ่านการประกอบรถมากว่า 30 ปีก็ ถ้าชอบนะครับ งานเนียบๆสบายใจกับประสบการณ์อย่างยาวนานก็เลือกรถที่ประกอบจากที่โรงงาน Volkswagen สโลวาเกียได้เลย ซึ่ง ล้อนะครับ ล้อมันอาจจะแตกต่างกันเนื่องจากว่าล้อที่โรงงานสโลวาเกียเนี่ยสามารถออปชันที่รถออปชันรถมา 122 ได้นะ แต่ว่า โรงงานมาเลเซียเนี่ยที่ทางประเทศไทยเราเอาเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะล็อกเป็นที่ล้อ 20 นิ้ว อาจจะเปลี่ยนไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบความเนี้ยบ เรามาดูฟังท่อ Sport Exhaust กันอีกนิดนึงแล้วกัน สำหรับใครที่อยากได้ Sport Exhaust System นะครับ ว่ามันดียังไง นี่มี Sport Chrono นะ โอเค เปิด แล้วก็เราก็หมุนไปที่ Sport Plus ก่อนนะครับ ไป Sport Plus ช่วงล่างนะครับเขาก็จะ ปรับไปให้เตี้ยลงนิดนึงนะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าการขับขี่สปอร์ตเนี่ยเมื่อโช้คเตี้ยลงนะครับ หมายถึงว่าแรง bounce จังหวะการ bounce มันจะสั้นลงหมายความว่าการเข้าโค้งการเลี้ยวการเร่งแซงเนี่ยมันจะไม่มีการย้วยหย่อนนะครับทำให้เราเลี้ยวได้อย่างกระชับมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาฟังเสียงท่อกันดีกว่าไป อาจจะได้ยินเสียง crackle เบาๆนะครับกรุบกรุบซึ่งถ้าอยู่ในรถเนี่ย เวลาขับแล้วเร่งแซงลดเกียร์เพิ่มเกียร์มันจะเป็น feel ที่ฟินมากๆ Panoramic sunroof สี Bordeaux Red นะครับ ตัดกับดำภายในเป็นจอใหม่ Apple CarPlay ก็ออปชันเนียบๆนะครับ ประกอบเนียบๆโดย คนสโลวาเกีย ก็หวังว่าทุกคนจะเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ เพื่อเพิ่มการตัดสินใจได้ว่า ประกอบมาเลเซีย หรือจะประกอบที่โรงงาน Volkswagen ที่สโลวาเกีย แพงกว่า 2 ล้าน แต่ว่า รถที่ B Autohaus เนี่ย ถ้ามาคุยจริงๆแล้ว ได้ warranty 4 ปี แล้วก็ราคาจะไม่ได้แพงกว่า 2 ล้านก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ ลองมาเลือกออปชันกันก่อน เดี๋ยวฟูจิจะช่วยเลือกให้ ประกอบโดยช่างผู้ชำนาญการโรงงานมีประสบการณ์กว่า 30 ปี กับมาเลเซียโรงงานที่เพิ่งเปิดใหม่แต่จะได้มาตรฐานจาก Porsche อยู่แล้วนะครับ ก็เลือกได้ออปชันที่เยอะกว่า ช่างที่มีประสบการณ์มากกว่ากับโรงงานเปิดใหม่ออปชันได้น้อยกว่า ซึ่งรถพวกนี้รับได้เลยนะครับ ก็สามารถมาติดต่อฟูจิได้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ แล้วก็อาจจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น จากคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ทำให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการคิดเรื่องราวที่จะพูดในคลิปต่อไปสำหรับ ชีวิตใน B Autohaus นะครับก็มีความสุขมากหวังว่าทุกคนจะแวะเวียนมาเจอกันบ่อยๆ แนะนำเพื่อนมาซื้อกันได้เยอะๆนะครับ Alphard Bentley G-Class Porsche แวะมาเจอกันเยอะๆนะครับ มี McLaren ด้วยนะ สวัสดีครับ